ความเดือดร้อนของชาวบ้านหมู่ที่ห้าตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลที่เคยร้องเรียนผ่านรายการทุกชาวบ้านมาว่าหลังจากที่สำนักงานแขวงการทางสตูลและองค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอได้มีการพัฒนาถนนลาดยางสองช่องจราจรสายควนสตอบ้านวังประจันผ่านในพื้นที่หมู่ที่ห้าแต่ไม่มีการฝังท่อระบายน้ำไว้เพื่อให้น้ำไหลผ่านโดยหากมีฝนตกลงมาหรือมรสุมเข้ามาในพื้นที่นี้น้ำก็จะเอ่อท่วมขังเข้าบ้านเรือนราษฎรที่ตั้งอยู่ริมถนนกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนรวมทั้งพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านจะถูกน้ำท่วมขังเป็นเวลานานจนได้รับความเสียหายเพราะไม่มีทางให้น้ำไหลผ่านชาวบ้านต้องทนอยู่ในสภาพดังกล่าวมาเป็นเวลาถึง สี่ ปีซึ่งเคยร้องเรียนไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอมาแล้วหลายครั้งแต่เรื่องกลับเงียบหาย หลังจากที่ตัวแทนชาวบ้านออกมาร้องเรียนผ่านรายการทุกชาวบ้านไปเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาล่าสุดนายคันชิตพลเนตรสุวรรณผู้อำนวยการแขวงการทางจังหวัดสตูลเดินทางไปตรวจสอบในพื้นที่ที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนและเมื่อพบว่าปัญหาดังกล่าวได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านจริงจึงได้ส่งนายมนูญยอดศรีหัวหน้างานปรับช่างแขวงการทางจังหวัดสตูลลงตรวจสอบและนำปัญหาไปประชุมร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลควนสตอซึ่งในเบื้องต้นได้นำรถแบ็คโฮไปดำเนินการขุดร่องน้ำให้ลึกขึ้นเป็นทางยาวประมาณสามร้อยเมตรให้มีทางน้ำไหลผ่านไปยังลำคลองได้ถือเป็นการแก้ปัญหาในเบื้องต้นให้กับชาวบ้านซึ่งสร้างความพึงพอใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง นายมนูญยอดศรีหัวหน้างานปรับช่างแขวงการทางจังหวัดสตูลบอกว่าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นจึงได้ลงพื้นที่สำรวจและพบว่าเป็นปัญหาจริงชาวบ้านได้รับผลกระทบเพราะหากฝนตกน้ำท่วมขังไม่มีที่ไหลไปไหนได้ก็จะเอ่อล้นเข้าบ้านเรือนยาวไปจนถึงมัสยิดโดยทางผู้อำนวยการแขวงการทางจังหวัดสตูลเห็นความสำคัญจึงได้นำรถแบ็คโฮมาขุดร่องน้ำเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นในขณะที่การแก้ไขปัญหาอย่างถาวรจะติดต่อหน่วยงานผู้รับเหมาดำเนินการให้เสร็จสิ้นต่อไป
ก็รู้สึกว่า มีความดีใจรู้สึกดีใจกับเจ้าของบ้านนะที่เขาได้เออได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เขาได้ก่อนขั้นต้นนะครับก็ด้วยการเปิดขุดร่องขุดลอกคูระบายน้ำเพื่อไปสู่ลำธารที่ว่าข้างหน้าเกิดน้ำจะได้ไม่ไม่ไม่ได้ขังในในในส่วนตรงนี้
ความยาวในการทำนี่ประมาณเท่าไหร่
ความยาวในประมาณสามร้อยเมตรได้ครับจากที่ว่าบ้านผู้เสียหายครับ
นายรณศักดิ์ประดุกา ตัวแทนชาวบ้านหมู่ที่ห้าตำบลควนสตอ กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายที่เห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน รวมทั้งแขวงการทางจังหวัดสตูล เมื่อรับทราบปัญหาแล้ว ได้ประชุมประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อต้องการแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านอย่างยั่งยืน ชาวบ้านขอแสดงความขอบคุณที่รีบมาแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นให้ก่อน เมื่อฝนตกหนัก น้ำจะได้ไหลลงลำคลอง โดยไม่ไปเอ่อล้นเข้าบ้านเรือน และพื้นที่ทางการเกษตรอีก
ขอบคุณ สื่อมวลชนที่ได้ติดตามความเดือดร้อนของชาวบ้าน จน ทำให้เกิดการแก้ไขปัญหา โดยแขวงการทางสตูล อย่างรวดเร็ว ก็ขอขอบคุณทั้งสื่อมวลชนและแขวงการทางสตูลขอบคุณครับ การการแก้ปัญหาเบื้องต้นนี้ถือว่า ดีกว่าที่ ร้องเรียนไปแล้วเงียบ ครับ
ปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุท่อระบายน้ำของเก่าที่ถูกขุดขึ้นมาตอนทำถนน แต่ไม่มีการฝังกลบคืนเหมือนเดิมทำให้ชาวบ้านกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนได้รับผลกระทบ และเดือดร้อนมาเป็นเวลากว่า สี่ ปี แต่เมื่อได้รับการประสานงานและแก้ไข ความสุขจึงเกิดขึ้นกับชาวบ้านอย่างยั่งยืน